สวัสดีครับ เหล่าบรรดาทาสแมวที่น่ารักทุกๆท่าน ผมชื่อโชคดี และนี่เพื่อนผมไมเคิล วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับแมวโบราณ และแมวมงคลทั้งสี่ชนิดที่ยังคงเหลืออยู่กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับแมวโบราณกันก่อนดีกว่า ต้นกำเนิดของน้องแมว ตามตำนานระบุว่า แมวนั้นได้เกิดจากท่านฤาษีสองตน คือพระฤาษีกไสยโกฏและพระฤาษีเท้าตาไฟ ปลุกปั้นเติมแต่งแล้วเสกคาถา จนเกิดเป็นน้องแมวขึ้นมา
แบบนี้ก็ต้องแปลว่าทั้งสองคนนี้เป็นทาสแมวสองคนแรกของอาณาจักรสยามน่ะสิ
ตำนานนี้เป็นข้อมูลจากบันทึกตำราแมว วัดบวรนิเวศวรวิหาร ที่ได้ระบุเกี่ยวกับต้นกำเนิดของแมวว่า นักสิทธินิเวศพร้อมสององค์ท่านนา พระกไสยโกศทรงคดไท้ ชุบกายวิลามงมังคเลศ สิทธิเวชตาไฟให้ เกิดเชื้อแมวกาฬ เห็นไหมครับว่าจากตำนานมีที่มาอันน่าอัศจรรย์ขนาดไหน อีกตำนานหนึ่งได้ระบุความเชื่อเกี่ยวกับสายพันธุ์แมวไทยโบราณ ที่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ชนิด แมวมงคลเลี้ยงแล้วให้คุณ สิบเจ็ด ชนิด แมวอัปมงคลเลี้ยงแล้วให้โทษ หก ชนิด ว่าตามตำราโบราณระบุเกี่ยวกับแมวอัปมงคลว่า แมวชั่วมีมากเหลือตา ลายดั่งพยัคฆา กินลูกแลออกลูกตาย ด่างแดงหางดอกฉิบหาย หางขอดขาวลาย ท่านว่าให้เร่งปล่อยเสีย นี่คือลักษณะอุปนิสัยของแมวอัปมงคลนะครับ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เราจะนำเสนอแมวมงคลทั้งสี่ชนิด ที่ยังเหลืออยู่จากทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิด สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมถึงเหลือเพียงแค่สี่ชนิด
ในอดีตแมวมงคลเหล่านี้เป็นแมวโบราณ ที่จะเลี้ยงกันในวังตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นแมวมงคลตามตำรา ซึ่งในสมัยนั้นแมวมงคลสามัญชนไม่สามารถเลี้ยงได้
อยุธยาจะสูญแล้ว
เมื่อสมัยอยุธยานั้นแตกครั้งที่สอง แมวไทย สิบเจ็ด ชนิด ถูกกวาดต้อนไปพร้อมกับเชลย เนื่องจากพม่าเข้าใจผิด คิดว่าแมวไทยเป็นทรัพย์สินที่มีค่าชนิดหนึ่ง เนื่องจากสมัยนั้นหากใครมีแมวมงคลเหล่านี้ สามารถนำมาขายให้กับวังได้หนึ่งแสนตำลึงทอง เพราะเหตุนี้จึงส่งผลให้แมวไทยนั้นสูญพันธุ์ ต่อมาสมเด็จพระพุทธาจารย์ นวม พุทธสโร ได้ไปที่กรุงศรีอยุธยาที่พม่าเผาทำลายจนย่อยยับ ได้พบเจอกับสมุดข่อยที่ไม่ถูกเผา จึงนำสมุดข่อยนั้นกลับมา และให้คนไปตามแมวโบราณที่มีลักษณะตามสมุดข่อย จนได้แมวบางพันธุ์กลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง
หนึ่ง แมววิเชียรมาศ
วิเชียรมาศ หรือแมวสยาม ที่เป็นดั่งตัวแทนสายพันธุ์แมวแห่งประเทศไทย ที่นอกจากจะมีเอกลักษณ์และลวดลายสีขนบนตัวอันงดงามแล้ว อีกทั้งยังช่วยเสริมโชคลาภและเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ตามความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณอีกด้วย ลักษณะของแมวพันธุ์วิเชียรมาศ โดยทั่วไปมีขนสั้น สีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อน มีแต้มสีครั่ง หรือสีน้ำตาลไหม้ที่บริเวณใบหน้า หูทั้งสองข้าง เท้าทั้งสี่ หางและบริเวณอวัยวะเพศ ขณะที่เป็นลูกแมวจะมีขนสีครีมอ่อน หรือขาวนวล โดยสีของขนจะมีลักษณะเข้มขึ้นเมื่ออายุของแมวมากขึ้นตามลำดับ ตา สีฟ้าเหมือนแก้วใส หางยาว ปลายแหลมชี้ตรง โคนใหญ่ และค่อยๆเรียวกลมไปจนสุดปลายหาง
สอง แมวโคราช
แมวโคราช แมวโคราชมีชื่อเรียกถึงสามชื่อคือแมวโคราช แมวศรีสวาท หรือว่าแมวมาเลศ ชื่อว่าโคราชเป็นชื่อที่รัชกาลที่สองประทานให้ตั้งขึ้นจากแหล่งกำเนิดของแมว ซึ่งพบว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่โคราชนั่นเอง คนโบราณในภาคอีสานนำแมวโคราชมาแห่ขอฝน เนื่องจากสีขนที่มีความคล้ายกับก้อนเมฆในยามที่ฝนใกล้ตก และสีเหมือนกับขนสวาทที่นิยมนำมาทำเป็นของขลัง มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ในอดีตไม่นิยมซื้อขาย นำมาเป็นของขวัญเพราะเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา
สาม แมวศุภลักษณ์
แมวศุภลักษณ์หรือแมวทองแดง ศุภลักษณ์แปลว่าลักษณะที่ดี ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นแมวโบราณที่บุคคลชั้นสูงมักจะเลี้ยงกันไว้ ว่ากันว่าผู้ใดได้ครอบครองแมวพันธุ์นี้จะร่ำรวยและจะพบความสุข มีสุขภาพดี หน้าที่การงานรุ่งเรือง ดังนั้นบุคคลชั้นสูงในสมัยก่อนจึงนิยมเลี้ยง ลักษณะทั่วไปของแมวศุภลักษณ์ แมวศุภลักษณ์มีรูปร่างขนาดกลาง น้ำหนักตัวพอประมาณ มีสีตัวเป็นสีทองแดง หรือสีน้ำตาลเข้มทั่วตัว และอาจจะมีสีเข้มเป็นพิเศษในตำแหน่งเดียวกับแมววิเชียรมาศ แข้งขาเรียว ฝ่าเท้าอวบ ศีรษะมีลักษณะค่อนข้างกลม สีตาออกสีเหลืองหรือสีอำพัน
สี่ แมวโกญจา
แมวโกนจา โกนจาหมายถึงนกกระเรียน หรือเสียงที่ดังกึกก้องกังวานเวลาร้อง ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าความหมายไหนถูกต้องกันแน่ เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ เสริมอำนาจวาสนา ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้ คือมีลักษณะท่าทางที่สง่าเหมือนสิงโต มีปากเรียวแหลม ดวงตาเป็นประกายสีเหลืองอมเขียว ขนสั้นเส้นเล็ก ละเอียดนุ่ม และเรียบตรงดำสนิททั้งตัว จึงมีอีกชื่อเรียกว่า ดำปลอดนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ แมวไทยก็น่ารักไม่แพ้แมวต่างประเทศเลยใช่ไหมล่ะครับ ก่อนจะจบคลิปเราไปฟังคุณลุงปรีชา นักอนุรักษ์พันธุ์แมวไทยโบราณ ฝากถึงน้องแมวกันหน่อยดีกว่า
นะฮะแล้วก็ถ้าจะฝากเรื่องของการอนุรักษ์พี่ปรีชามีอะไรอยากจะพูดครับ
ครับ พูดได้เลย
เอ่ออยากจะให้เลี้ยงแมวกัน ระบบปิด ขอให้เลี้ยงแมวกันในระบบปิดแล้วเราจะทำการอนุรักษ์ได้ ปกติแล้วเนี่ยการที่เลี้ยงแมวอยู่ทุกวันนี้มันสร้างปัญหาให้กับบ้านข้างเคียงคือการเลี้ยงแล้วให้แมวเนี่ยออกจากบ้านเรา
อืม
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 อันนั้นน่ะยากที่สุดมันไปสร้างความเดือดร้อน
ครับ อันเนี้ยฮะ ใช่มันจะสร้างความเดือดร้อนสร้างศัตรูข้างบ้าน
ครับ
ทำให้เขาเกลียดเราโดยอัตโนมัติ
อ่า ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้เลี้ยงเลี้ยงแมวกันเนี่ยขอให้เลี้ยงแล้วอย่าให้ออกจากบ้าน
ครับ
เราจะเรากรงเราจะเล็กจะใหญ่อะไรก็ช่างเถอะขอให้อยู่ในบ้าน
ครับ
ถือว่าอันนี้เป็นการช่วยอนุรักษ์กันได้ส่วนหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
ส่วนหนึ่งขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับคุณปรี
ครับ
ั
ชา
สวัสดีครับ
บอ่
ครับ
สวัสดีครับ
เราขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะรักษาพันธุ์แมวไทยโบราณ
า ครับ
ทั้งห้ แล้วก็ตัวไหนที่กำลังวิกฤตจริงๆก็ขอให้มันสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะขึ้นกว่านี้
ครับถ้าใครอยากได้แมวแบบว่าพันธุ์ไทยอย่างนี้ก็มาที่นี่ได้เดี๋ยวเราขึ้นให้นะฮะ
มาที่นี่ ขึ้นให้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมวไทย ดอท คอม
แมวไทยดอทคอม
ครับมาได้เลยไม่ยากเลยฮะ
ไม่ยากไม่แพงด้วยครับผมแล้วแมวที่นี่
ครับ
คือง่ายๆครับถ้าเป็นระบบปิดแล้วเนี่ยนะครับแมวเนี่ยมันดูแลง่าย